ตลาดบัตรทราเวลการ์ดที่สามารถใช้จ่ายด้วยสกุลเงินต่างประเทศแบบไม่มีค่าความเสี่ยงจากการแปลงสกุลเงินหรือ เอฟ เอ็กซ์ Rate กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศ เพราะสามารถใช้จ่ายได้ถูกกว่าเมื่อเทียบกับการแลกเงินสกุลต่างประเทศหรือใช้บัตรเครดิตตามปกติ ซึ่งสถาบันการเงินแต่ละแห่งออกผลิตภัณฑ์ทั้งในรูปแบบบัตรเดบิตที่สามารถถอนเงินสดในประเทศไทยได้ หรือบัตรพรีเพดการ์ดที่เติมเงินก่อนใช้จ่ายและถอนเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ต่างประเทศเท่านั้น แต่ละสถาบันการเงินออกผลิตภัณฑ์บัตรกลุ่มทราเวลการ์ดแตกต่างกันไป ได้แก่ ธนาคารกสิกรไทย ออกบัตรเดบิตเจอร์นี่ และร่วมกับ ยู เทคโนโลยีจากสิงคโปร์ ออกบัตร ยู ทริป ธนาคารไทยพาณิชย์ ออกบัตรพรีเพลท พลาเน็ต เอส ซี บี ธนาคารกรุงศรี ออกบัตรทราเวลการ์ด กรุงศรีบอร์ดดิ้งการ์ด หรือบางธนาคารอัปเกรดคุณสมบัติบัตรเดบิตแบบไม่มีค่า เอฟ เอ็กซ์ Rate เช่น บัตรเดบิต ที ที บี All Free ธนาคารทหารไทยธนชาต และบัตรเดบิตชิลดี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ล่าสุด ธนาคารกรุงไทย ร่วมกับ Mastercard พัฒนาบัตรกรุงไทย Travel Debit Card คู่กับบัญชีเงินฝากสกุลต่างประเทศ Global Saving ด้วยคุณสมบัติแลกเงินเรทพิเศษครอบคลุม ยี่สิบ สกุลเงินชั้นนำ รองรับการใช้จ่ายทั่วโลก ไม่เสียค่า เอฟ เอ็กซ์ Rate สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และรับอัตราดอกเบี้ยสูงสุด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หก สกุลเงินหลัก พร้อมรับเครดิตเงินคืน เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรสะสมทุก สามหมื่น บาท อีกด้านหนึ่งพบว่าได้เปลี่ยนรูปแบบบัตรเป็น Numberless ไม่แสดงหมายเลขบัตร แต่จะไปอยู่บนแอปพลิเคชันกรุงไทย Next แทน หมดกังวลเรื่องการคัดลอกข้อมูลบนบัตรอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางการแข่งขันของบัตร Travel Card ทำให้สถาบันการเงินผู้ออกบัตร จัดโปรโมชั่นจูงใจผู้ถือบัตรในรูปแบบต่างๆ เช่น บัตรกรุงศรีบอร์ดดิ้งการ์ด ให้แลกพายและไอศกรีมฟรีก่อนบิน บัตร Planet เอส ซี บี ให้บัตรเข้าใช้บริการ Dragon Pass ห้องรับรองที่สนามบินทั่วโลก เมื่อมียอดใช้จ่ายผ่านบัตรด้วยสกุลเงินต่างประเทศ เทียบเท่าเงินบาทตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไป ขณะที่ธนาคารกสิกรไทยหันมาพัฒนาแอปพลิเคชัน K Plus ที่มีผู้ใช้งานกว่า ยี่สิบสองจุดแปด ล้านราย ด้วยฟีเจอร์ใหม่ K Plus Go Inter โดยเฉพาะการสแกนจ่ายที่ใช้ได้หลายประเทศ ทั้งผ่าน Union Pay คิว อาร์ Payment และ Alipay Plus ที่ใช้ได้แล้วในบางประเทศ